สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอการติวข้อสอบ O-NET part ที่ หนึ่ง ในวันนี้นะครับ วันนี้หนึ่งครูจะพามาดูนะครับข้อสอบตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมาดูซิว่าข้อสอบในตัวชี้วัดนี้เขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแล้วก็มีประเด็นมีหลักไวยากรณ์อะไรที่นักเรียนจำเป็นต้องรู้นะครับอ่าเรามาเริ่มเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่ หนึ่ง นักเรียนดูนะครับ สังเกตดูว่าหลาย ๆคำถามในภาษาอังกฤษนะครับ มักจะขึ้นต้นด้วยคำถามที่มันเป็นเฉพาะกลุ่มกลุ่มเดิมๆ ถ้านักเรียนจำกลุ่มนี้ได้ แน่นอนนะครับว่านักเรียนสามารถทำข้อสอบได้ทุกแบบทุกชนิดเลยคำที่หนึ่งที่นักเรียนเห็นคือคำว่า what เห็นไหมครับคำว่า what ตัวนี้มาจาก W H question ใช่ไหมครับ W H question มีหลายคำมากนะครับ การที่เขาถามด้วย W H question นั่นหมายความว่าเขาต้องการคำตอบที่มันเฉพาะเจาะจงไปแต่ละเรื่องแต่ละประเภท ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าถามด้วยคำว่า what แสดงว่าเขาอยากรู้ในบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับสีนี้คือสีอะไรต้องการอยากรู้คำตอบ แต่ถ้าถามด้วย what what ไปแล้วต่อไป where where แปลว่าอะไรครับ where แปลว่าที่ไหน แน่นอนว่าต้องการอยากรู้อะไรครับ สถานที่หาพื้นที่จดนะครับ what where when when เมื่อไหร่แสดงว่าอยากรู้อะไรครับ เวลา ช่วงเวลา what where when why why แปลว่าทำไม แสดงว่าอยากรู้อะไรครับ เหตุผลทำไมถึงมาสาย เพราะนะเพราะฉะนั้นคำว่า why จะมักเอ่อจะมาคู่กับคำว่า because เสมอนะครับ why because นะครับอ่า what where when why ต่อไป which สิ่งไหน อันไหน แสดงว่าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ให้เลือกหนึ่งอย่าง เธอชอบสีไหน เธอชอบเออรถคันไหนนะครับ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่าต่อไปคำว่า how นะครับ ไม่มี W แต่มี H นะครับ ถือว่าอยู่ตระกูลเดียวกัน how แปลว่าอย่างไรถามถึงวิธีการแสดงว่าเวลาตอบนักเรียนต้องตอบอะไรครับ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นที่ สอง ขั้นที่ สาม ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ขั้นที่ หนึ่ง ก็อะไร first สอง ก็อะไร second สาม ก็ third ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ มันจะบอกลำดับแบบนี้ รวมถึงคำว่า then after ใช่หมดเลยครับ ถ้าถามหาปุ๊บนักเรียนหา keyword เหล่านี้ โอเคไหมครับอ่ะข้อที่ หนึ่ง กลับเข้ามาสู่เรื่องของเรา what should should แปลว่าควร เป็นการให้คำแนะนำว่า ควรทำแบบนี้แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วการให้คำแนะนำเนี่ย ให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีในเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ What should the drivers do when they see the red traffic light นะครับ The drivers นะครับ แน่นอนคำที่เติม er หลังกริยา นั่นหมายความว่าคนที่ทำอาชีพนั้นๆนะครับ drive แปลว่าขับ มี er ปุ๊บแปลว่าคนขับ เติม s ด้วยนะครับแสดงว่าเป็นคนขับโดยทั่วๆไปหลายคนไม่ได้เจาะจงว่าเป็นไหน เป็นคนเป็นคนไหนนะครับ เป็นกลุ่มคนขับเหล่านี้ คนขับรถนะครับควรจะทำอะไรนะครับควรจะทำอะไร when เห็นไหมครับ เมื่อ they see the red traffic light นะครับ คนขับรถควรจะทำอะไร เมื่อเขาเห็นสัญลักษณ์นะครับไฟจราจรสีแดงนะครับ ถ้าเห็นไฟสีแดงต้องหมายความว่าไงลูก ต้องหยุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหาคำที่เป็น keyword คือคำว่า stop แปลว่าอะไรครับ หยุดอ่ามีอยู่กี่ข้อ มีอยู่ข้อเดียวเจอแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบ มาให้ลองทำเอาเองนะครับครูยังไม่เฉลยนะ ข้อที่สองนะครับ ทุกครั้งถ้าเป็นบทสนทนาให้นักเรียนวงกลมหรือหาว่าบทสนทนานั้นมีคนกี่คนชึบมีกี่คนครับสองคนใช่ไหมครับ ไม่ใช่สามนะ บางคนตอบสามรีบ รีบเกินไปตอบสามนะครับ ที่จริงแล้ว Brad คือคนเดียวกันโอเคไหมครับข้อที่สอง Brad พูดว่า I failed my math test. What should I do? Fail ขีดเส้นใต้ fail แปลว่าอะไรครับ นอกจากจะแปลว่าลื่น แปลว่าล้ม fail ตัวนี้แปลว่าตกครับ สอบตกนะครับ ฉันตก ฉันสอบตกวิชา math คณิตศาสตร์ what เห็นไหมครับคำว่า what จะมาอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราทำข้อสอบเยอะๆ เราจะคุ้นชินเองนะครับ What should I do? ฉันสอบตกวิชาคณิต ฉันควรจะทำอย่างไรนะครับ โดบอกว่าจุดจุดจุดโบควรจะพูดกับเพื่อนอย่างไรนะครับ Brad yeah you are right ใช่ เธอพูดถูกแล้ว เมื่อเพื่อนมาบอกว่าเขาสอบตก สิ่งที่เราควรจะพูดกับเพื่อนก็คือให้กำลังใจใช่ไหมครับ ข้อที่หนึ่ง You can hurry. Hurry ใครทราบแปลว่าอะไรครับ Hurry เธอควรจะต้องรีบกว่านี้นะครับ You can go to the gym ไปไหนครับ ไปที่จิม ไม่เกี่ยวข้องกับบทสนทนานี้เลยเขาพูดถึงเรื่องการสอบ You should play more. Play แปลว่าเล่น สอบตกแล้วให้ไปเล่นมากขึ้น ให้เล่นมากกว่าเดิม เป็นไปไม่ได้นะครับ อ่าเหลือข้อไหน ตอบเอาเองนะครับ You should study harder มีแค่ keyword key เดียวเท่านั้นนะครับ โอเคไหมครับ โอเค ให้ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ ตอบจดใส่กระดาษก็ได้ว่าข้อ หนึ่ง ตอบ A ตอบ B ตอบ C นะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ข้อที่ สาม It is very very hot in the classroom. อากาศเป็นไงลูก hot ว่าอากาศร้อนมากเลยนะครับ What should you do? What should you ถามใครนี้ ถามตัวเราแล้ว ถ้าอากาศในห้องเรียนมันร้อนน่ะ เธอจะทำอย่างไร นักเรียนจะทำอย่างไรไหมครับ แน่นอนว่าต้องเปิดพัดลม ทีนี้ keyword ของการที่ถามเกี่ยวกับคำถามลักษณะนี้ นักเรียนมาหาคำว่า Turn ลูก turn มี turn on กับ turn off คำว่าเปิดในภาษาอังกฤษเราจะไม่ใช้คำว่า open นะครับ เพราะ open ใช้กับสิ่งที่เราสามารถทำด้วยตัวเอง หรือ manual นะครับ หน้าต่าง open ประตู open แต่ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาจะใช้คำว่า turn นะครับ turn ไม่ว่าจะเป็นเปิดก็ใช้ turn on ถ้าเป็นปิดใช้ turn off เห็นไหมครับ อ่า นี่แปลว่า เปิด ปิด มีอะไรบ้างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า พัดลมนะครับ ทีวี แอร์ ใช่หมดเลยนะครับ อีกคำหนึ่งชื่อคำว่า switch เหมือนกันครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า switch on กับ switch off หาทีนี้หาดูว่ามี keyword ของสองกลุ่มคำนี้ไหมครับ มีไหมจึ๊บมีใช่ไหมครับมี turn off turn on มี switch on switch off อู้เหมือนที่ครูบอกเลย มีทั้งสองกลุ่มเลย แต่เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไร อากาศมันร้อนเราควรจะต้องเปิด ใช่ไหมครับ ต้องเปิดพัดลม เพราะฉะนั้นข้อไหนที่เป็นข้อที่ผิดครับ ข้อนี้ไง เป็น off ตัดทิ้งเลย อันนี้ก็ตัดทิ้งเลยปุ๊บปุ๊บง่ายมาก เหลืออยู่ สอง ข้อ turn on กับ switch on ตอบข้อไหนดี เห็นไหมครับ ข้อสอบมันไม่ได้ง่ายไป มันต้องการวัดความรู้ทางด้านคำศัพท์ของนักเรียน ข้อที่ สอง พูดถึง lamp ลูก lamp แปลว่าอะไรครับ อืม lamp แปลว่าโคมไฟ ส่วน fan fan แปลว่าพัดลม อ่ารู้แล้วคำตอบอยู่ที่ไหนนะครับ ข้อที่ สี่ Put these sentences in the right in the right order นะครับ sentence ประโยคหลาย ๆ ประโยคที่เขากำหนดมาให้ in the right order order ก็คือเรียงให้ถูกต้องนะครับ การเรียงหรือความหมายหนึ่ง order แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสั่งเห็นไหม How to make a ham sandwich under underline ครับ how to ถ้าเจอ how to ปุ๊บถามถึงอะไรครับ วิธีการ เวลาตอบตอบอะไรครับ ตอบวิธีการเหมือนที่ครูแนะไว้ข้างบนนะครับ โดยมีคำว่าอะไร first next finally เหล่านี้ครับ เป็น keyword ฝากให้ไปจำนะ first แปลว่าอะไรครับ ลำดับที่ หนึ่ง next แปลว่าถัดมา และ finally แปลว่า สุดท้าย จบแล้วครับ วิธีการจำจำเป็นขั้นตอนแบบนี้ครับ first หรือถ้าเขาไม่ใช้ next บางครั้งเขาจะใช้ว่า second ลูก second นะครับ หรือคำว่า then ส่วนใหญ่คำเหล่านี้มันจะอยู่ลำดับที่ สอง ไม่งั้นก็ลำดับที่ สาม นะครับ หรือคำว่า after โอเคไหมครับ แล้วเวลาเขาต้องการจะปิดประโยค โดยการทำสิ่งสุดท้ายเขาจะใช้คำว่า finally เนี่ยแสดงว่านักเรียนต้องจำคำว่า first เป็นอันดับที่ หนึ่ง finally อันดับอันดับสุดท้าย ส่วน second then after จะอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับอ้าวทีนี้มาลองเรียงเลย เรียงด้วยตัวเองดีไหมนะครับ นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปแปลหมดนะครับ ถ้ารู้จัก keyword เหล่านี้ทำได้เลยนะครับนะมีไหมครับอ่ะลองเรียงให้คุณหน่อย ชืบชืบอ๋อเอานี่ไงดูฝั่งนี้มี after that หลังจากนั้นนะครับคำว่าหลังจากนั้นครูบอกว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าวิธีการมันมีมากกว่า สาม วิธีการ มี สี่ มี ห้า วิธีการ นักเรียนต้องไปดูเนื้อในข้างในนะครับอของข้อที่ สอง กับข้อที่ข้อ D นะครับ ไปดูข้อ B กับข้อ D ดูซิว่าเนื้อในอันไหนมันน่าจะมาก่อน การทำแซนด์วิชแฮมขั้นที่ หนึ่ง ให้นำขนมปังที่เป็นแผ่นสไลด์มา สอง แผ่น สอง ถัดมาให้นำขนมปังมาทาเนยนะครับสองขนมปังมาทาเนย ส่วนอันที่ สาม หลังจากนั้นใส่อะไรลูก ใส่แฮม ใส่ผักกาดลงไป ทีนี้คุณถามว่าระหว่างทาเนยกับใส่ผักกาดเราจะใส่อันไหนก่อน ก็ต้องทาเนยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า B ต้องมาก่อน D dog อ่ะเรียงเลย A แน่นอนมาก่อน first เนี่ย A มีอยู่ข้อหนึ่ง A B D และสุดท้าย C ตรงเป๊ะเลยนะครับแสดงว่าข้อนี้คำตอบอยู่ที่ข้อ หนึ่ง เห็นไหมครับ ใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูนะ ต่อไปข้อที่ ห้า เจอ which ขีดเส้นใต้ครับ which ถาม ถามอะไร which นี่ครับ ถามสิ่งของหรือถามคนหรือถามอะไรก็ก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง which word has the same คำไหนที่มี wow same แปลว่าเหมือนกัน wow sounds as do นะครับคำไหนที่มีออกเสียงเหมือนกับคำว่า do นะครับ do ข้อที่หนึ่งอ่านว่าไงลูก ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ได้ไหมครับ เป็นสระโอหมดเลยนี่นะครับ อันนี้ไม่มีหลักการนักเรียนต้องจำเอาเองนะครับ go go แปลว่าไป no no แปลว่าไม่ to อ่านว่าโทไหม ไม่นะครับ to จำไว้ให้ดีอ่านว่า to นะครับ เช่นเดียวกันกับคำว่าอะไร do เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่ข้อ สาม ข้อที่สี่อ่านว่าไงครับ so เป็นสระโอหมดเลย สาม ข้อนี้ o หมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีหลักการนักเรียนต้องจำเอาเองนะครับ ไปต่อข้อที่ หก which pair สิ่งไหนอันไหน ขีดเส้นใต้คำว่า pair pair นี่แปลว่าคู่นะครับ เป็นพหูพจน์เสมอ เป็นสองเสมอนะครับ which pair of words นะครับ เห็นไหม words เติม s คำคู่ไหน has a different คำว่า different แปลว่าที่แตกต่างจากพวก โดยมีคำว่า beginning sound คำว่า beginning แปลว่าเริ่มต้น เสียงเริ่มต้นนะครับ มีเสียงเริ่มต้นที่แตกต่างกันจากเพื่อน แสดงว่าต้องไปเน้นที่คำแรกใช่ไหม คำที่หนึ่ง useful ugly useful กับ ugly เป็นสระเสียงเดียวกันไหมครับ ข้อที่สอง no night ข้อที่สาม campfire castle ข้อที่สี่ cherry chimney ข้อไหนครับ ออกเสียงแตกต่างกัน ข้อนี้ไม่เฉลยนะครับ ให้ลองทำดูก่อน ต่อไปข้อที่ เจ็ด คำไหน start วงกลม start แปลว่าเริ่มต้น คำไหนที่มีเสียงเริ่มต้นคล้ายกับคำว่า giraffe giraffe สังเกตตัว G ออกเสียงออกสิ G G ออกเสียงเกอะใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้ออกเสียงเจอ giraffe ข้อไหนออกเสียงเจอ ข้อที่หนึ่ง guitar ข้อที่สอง gentle ข้อที่สาม garden ข้อที่สี่ goodbye ข้อไหนครับ ต้องเป็นข้อที่สองถูกต้องไหม gentle ออกเสียงเจอเจออ่าแสดงว่าอนุมานได้ว่า ตัว G ปกติแล้วออกเสียงเกอะนะครับ ออกเสียงเกอะแต่ถ้าตัว G ไปตามหลังสระ I สระ E นะครับ มันจะออกเสียงเจอใช่ไหมครับ อย่างเช่นข้อนี้คำนี้คำต้นแบบ G I เปลี่ยนจากเกอะเป็นเจอ giraffe ข้อนี้จากเกอะเป็นเจอ gentle เห็นไหมครับ นอกนั้นเหมือนเดิมออกเสียงเกอะเหมือนเดิม garden goodbye guitar เห็นไหมครับ ผ่านนะ ข้อที่ แปด which word has a different vowel sound from deer ที่จริงคำว่า different ตัวนี้ โอเคอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้มี คำกำหนดมาให้คำว่า deer deer แปลว่าอะไรครับ กวางใช่ไหมฮะ e a e a r จะออกเสียง deer นะครับ มีข้อไหนที่ออกเสียงไม่ได้ออกเสียงสระเอียบ้าง ข้อที่ หนึ่ง bear ข้อที่ สอง fear ข้อ สาม here ข้อ สี่ year อันนี้ไม่ไม่มีหลักการนะครับจำเอาเอง <laughs> นะครับ ไม่สามารถบอกได้เพราะทุกข้อเป็น e a r หมดเลย here fear year มีข้อที่ หนึ่ง เท่านั้นที่แตกต่างจากพวกนะครับ อ่านว่า bear ข้อที่ เก้า Which word start with the same sound as useful? ข้อไหนที่ออกเสียงตัวแรกเหมือนคำว่า useful ข้อที่ หนึ่ง un- unit ข้อที่ สอง ugly ข้อที่ สาม uncle ข้อที่ สี่ upset คำไหนครับ useful อ่าลองตอบดู ข้อที่ สิบ Which pair of words has different vowel sound? คำคู่ไหนที่ออกเสียงแตกต่างกันออกเสียงสระแตกต่างกัน ข้อที่หนึ่ง wet wet ข้อที่สอง cake take ข้อสาม king kind ข้อสี่ wish wing ข้อไหนครับหาเอาเองนะครับ ลองฟังแล้วหา ข้อที่ สิบเอ็ด Which pair has the same first consonant sound? นะครับคำไหนที่ออกเสียงตัวแรกเหมือนกัน ข้อที่ หนึ่ง west west ข้อที่ สอง dare dark ข้อ สาม cop shop ข้อที่ สี่ sock shock อะไรครับอลองลองฝึกทำนะครับ ข้อที่ สิบ Which pair of words has the same vowel sound? คำคู่ไหนที่ออกเสียงไงแบบ same เจอบ่อยๆ เลยข้อสอบแต่ละปีก็จะมาลักษณะแบบนี้ไม่ same ก็ different ออกเสียงสระเหมือนกัน kind by earth rich new bear ไปฝั่งนี้ครับ church lunch นะครับข้อไหนที่ออกเสียงเหมือนกัน ต่อไป ข้อที่ สิบสาม นะครับ Which pair has three syllables? Which pair has three syllables? นะครับคำคู่ไหนข้อไหนนะครับที่มีเสียง สาม พยางค์นะครับ syllable แปลว่าพยางค์ three นะครับฟังให้ดีๆนะครับ ต้องเป็น สาม พยางค์เหมือนกันด้วยนะ library library school dolphin animal teacher headmaster badminton volleyball เห็นไหมครับ ฟังออกไหม อ่าสำหรับวันนี้นะครับตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในการติว O-NET part ที่หนึ่งนะครับมี สิบสาม ข้อนะครับมีหลักภาษาหลักๆก็คือการใช้ประโยคคำถามที่เน้นไปที่คำตอบที่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับ what where when why which how นะครับและต่อมาก็คือ should นะครับถามถามถึงคำแนะนำว่าควรทำสิ่งนั้นควรทำสิ่งนี้ใช่ไหมครับและถัดมาบทสนทนาคุยกันระหว่างคนสองคน ถ้ามีคนหนึ่งบอกว่าฉันสอบตกฉันปวดฟัน สิ่งที่เขาต้องการจะวัดก็คือคำตอบที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเออฉันเพื่อนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เราควรจะพูดพูดพูดกับเพื่อนอย่างไรนะครับหนึ่งขอให้หายไวๆสองออกไปจากที่นี่ที่นี่ซะนะครับ อันไหนที่มันจะเข้ากับสถานการณ์มากที่สุด อันนั้นแหละคือคำตอบนะครับและต่อมาคือการถามเกี่ยวกับการออกเสียงนะครับ เสียงที่เหมือนกันบ้าง เสียงที่ต่างกันบ้าง และท้ายที่สุดเลยก็คืออะไรครับ สุดท้ายการถามว่าคำในข้อใดที่ออกเสียงพยางค์เหมือนกัน อย่างเช่นข้อที่ สิบสาม เนี่ยกำหนดมาว่า สาม พยางค์นะครับเห็นไหมครับ วันนี้ให้ฝึกทำ สิบสาม ข้อ ก็หวังว่าพวกเราคงจะได้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆกลับไปฝึกซ้อมในการทำข้อสอบ O-NET ป หก นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ